เอาล่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผมกอล์ฟนะครับ วันนี้ก็เพิ่งกลับจากการฉีดวัคซีนมานะครับ ก็มาทำคลิปเลยแล้วกันนะ ก็ในวันนี้นะครับเป็นวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนะครับ เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่พิเศษมากๆเลยสำหรับคนที่เล่นเกม Genshin Impact นะครับ ว้าว อุ้ยเอมเบอร์ โอ้มันมองไกลถึงหรือเย่เหรอ หาพี่เซียว เคอชิง เอาเจเปย อินาซึมะ วามอายากะ โยอิมิยะ อุ้ยมากุเคนกิ อือหือ หุย สามหน่อรวมเป็นหนึ่ง อือหือ อัชดาฮา เอาไว้นี่คือคอมหรือว่า <laughs> ยังไง สปอยหรือว่าแบบ ต้องจัดเซตนี้นะอะไรเงี้ย อือหือ ถ้ายิงของกวานีซะก่อน อะ จบแล้วเหรอ เอาล่ะ เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม บนขวาคืออะไรดูซิ นักการทางยังดูโรงละครครบรอบไม่เสร็จสิ้น ยังไม่สามารถเปิดของขวัญได้ โอเค โอเค ฉากที่หนึ่งนะครับผม วันที่ ยี่สิบเก้า เดือนเก้า สองพันยี่สิบ นะครับ คุณที่มาจากโลกอีกใบหนึ่ง ได้กลายมาเป็นนักเดินทางแห่งโลกเทเวต เพื่อตามหาน้องสาวที่พลัดพรากจากกัน การเดินทางจึงเริ่มต้นขึ้น เฮ้ย ผมมาวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนเก้า พรุ่งนี้นี่หว่า เออ พรุ่งนี้ครบรอบหนึ่งปีนะครับ ในวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนเก้า ปี สองพันยี่สิบ คุณได้เข้าฮะ โอ้ เร็วไปป่ะพี่ อ่านไม่ทัน นี่อย่าตีซะ ระหว่างการเดินทางคุณได้เอาชนะฮิริเชอร์ไปทั้งหมด สองหมื่นแปดร้อยเจ็ด ตัว ว้าว <laughs> แน่นอนว่าอันตรายเล็กๆน้อยๆก็มีทุกคนทุกแห่งเช่นกัน ระหว่างการเดินทางคุณได้เอาชนะสลามไปทั้งหมด หนึ่งหมื่นเก้าร้อยสิบสาม ตัว ถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะไหมเนี่ย น่าจะเยอะอยู่นะ ฉากที่สาม อุ๊ย ทิมมี่ไปเนี่ย ก่อนการเตรียมโรงละครมีนพลับทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด ตัว กลายเป็นเฟลในมือคุณ นอกจากนี้ระหว่างการเดินทางคุณทำสวีทมาดามเหรอ จำนวน หนึ่งพันเก้าสิบเอ็ด จาน อ๋อ หมายถึงอาหารที่เรากินบ่อยๆนะครับ ก็คืออาหารที่มันทำจากน่องไก่มันทำได้ง่ายกว่าถูกไหม ขานก จุดแรกการผจญภัย คุณได้เปิดหีบสมบัติในพื้นที่บริษัทมากกว่า สี่ร้อยหกสิบหก ครั้ง โอ้โห <laughs> อย่างเยอะ เออ มีต้องสองคนนะ เฮ้ย ทำอะไรกันเนี่ย อ๋อ ปลอบใจเหรอ <laughs> โดนล้อวะเนี่ย ไวน์ชนิดนี้ถูกกลั่นขึ้นโดยใช้น้ำจาก ไซเดอร์เลค เป็นส่วนผสม โอ้ยมีคนหิวข้าวปะเนี่ย <laughs> ตังค์หมด อุ้ยอยู่กันครบเลยครับยูราแอมเบอร์ลิซ่า ตั้งแต่การไปชิด monster การเก็บรวบรวมดอกไม้ รวมถึงการส่งอาหาร โอ้โหย บาและบกรีเสรีภาพและความรัก ทั้งหมดเป็นส่วนหนึ่งของเทศกาลวินบลูมโอเคผมเข้าร่วมนะครับเทศกาลนี้ ไม่เพียงเท่านั้นในฐานะวินบลูมสตาร์คุณยังเป็นตัวแทนของชาวมหัสัตว์ในการถวายดอกวินบลูม ใช่ และรับความคุ้มครองจากเทพแห่งลมคุณเองก็เช่นกันในวันที่ สิบเจ็ด เดือน สิบ อ๋อเดือนเกินถัดมานะครับ บูชาถึงเลเวลสิบ อันนี้ผมว่าผมช้ากว่าทุกคนนะ ทุกคนน่าจะทำเสร็จแบบเร็วกว่านี้นะ เพราะผมเก็บมั่วไปแล้วนะฮะ ในมหาวิหารฟาวเนสมักจะมีเรื่องราวต่างๆขึ้นทุกวัน เอ๊ะ เก็บกองใบไม้ร่วง ผมไม่ได้เก็บเหรอ ทำไมมันรู้สึกว่ามันรวดเร็วจังเลยอะ่ะ มันทำให้ใครอ่านนะ นักเดินทางนั้นมักจะไม่อยู่ในสถานที่ใดที่หนึ่งนานจนเกินไป จนว่าถัดไปของคุณคือเอาไปดากอนสปายแล้วกันนะ ใช่เพราะมันต่อเนื่องกันนะครับ จากมอสตัดก็ไปดากอนสปาย ว้าวมันหมูแช่แข็งนี่ว่ะในวันที่ ยี่สิบสอง เดือน สิบสอง คุณได้ก้าวเข้ามาสู่ดินแดนอันหนาวเหน็บ นี่เป็นครั้งแรก อุ้ย เป็นการเก็บสถิติเรามาทำอย่างนี้ใช่ปะ <laughs> พายุหิมะบนท้องฟ้าไม่อาจปกปิดร่องรอยของกาลเวลาได้อย่างสมบูรณ์ ขณะสำรวจภูเขาหิมะคุณได้ไขความลับที่เต็มไปด้วยฝุ่นของอาณาจักรโบราณ ทั้งนักบวชเจ้าหญิงและผู้จดบันทึก สมบัติที่จมอยู่ใต้ฝุ่นผงมาเป็นเวลานานจะส่องประกายในมือคุณอีกครั้ง อุ้ย หมูตื่น <laughs> หมูมา หมูไปแล้ว อันนี้เข้าหลีเย่แล้วแน่เลย ในวันที่สองเดือนสิบคุณมาถึงหลีเย่แล้ว สกุลเงินโมราที่หมุนเวียนในโลกแห่งเทรแวตทั้งหมดถือกำเนิดขึ้นที่นี่ ในระหว่างการเดินทางคุณใช้โมราไปทั้งหมดแสนล้านสิบล้านร้อยล้านหนึ่งร้อยล้าน <laughs> ผมจะไปหนึ่งร้อยล้าน โอ้ยโคตรรวยเลย ไปไหนต่ออุ้ย ในวันที่สามเดือนสิบคุณหาหนังสือที่หายไปของน้องก้าวไม่พบ อุ้ย ใครโดนไล่จับชีชี กลายเป็นโคมไฟถนน กลายเป็นกล่อง และกลายเป็นถังไม้ คุณได้เข้าร่วมเส้นทางแห่งสายลม ยี่สิบเอ็ด เกม รับชัยชนะถึง สิบสอง เกม นักล่าที่รอบคอบและกล้าหาญน่าจะเหมาะกับคุณมากกว่า อัตราชนะในฐานะผู้กล้าของคุณคือ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช่ กิจกรรมซ่อนหานะครับ กิจกรรมนี้ อะไรล่วงจากฟากฟ้า ฉากที่ห้า อ่า โคมลอยครับ เทศกาลแลนเทิร์นไลท์ครับผม ปล่อยโคม เสียดายผมไม่ได้ทำโคมมาเยอะ ไม่ว่าพวกเขาจะเป็นใครหรือมาจากไหน ทุกคนก็สามารถเพลิดเพลินไปกับเทศกาลแลนเทิร์นไลท์ ในช่วงเทศกาลแลนเทิร์นไลท์ คุณและชาวเมืองหลีเย่ได้ปล่อยโคมเซียวด้วยกัน สี่สิบเอ็ด โคม โอ้ซินเหยียน โห ร็อกแอนด์โรล ผมทำน้อยมากเลยอะ เสียดายนะฮะ ในช่วงเทศกาลแลนเทิร์นไลท์ เกม Theater Mechanicus ของ โรยจิน ได้รับความนิยมอย่างมาก คุณเข้าร่วม ยี่สิบสี่ เกม และชนะ ยี่สิบสี่ เกม เฮ้ย ผมชนะหมดเลยนี่หว่า ท่าเรืออันแสนคึกคัก ดึงดูดนักธุรกิจมากมาย อ๋อ ชื่อเสียงมาถึงเลเวลแปดใช่ปะโอ้ ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง เดือนนะฮะ หนึ่งถึงสอง เดือน เปิดหีบสมบัติในหลีเย่ แปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ครั้ง โคตรเยอะเลย เฮ้ย อะไรเนี่ย เดี๋ยว เกิดอะไรกัน มีอีกแล้ว ในระหว่างการเดินทาง รวบรวมเมนูอาหารได้เท่าไหร่ สี่สิบสามเหรอ ดอกไม้โบราณเป็นลักษณะเฉพาะของหลี่เย่ เหมือนเป็นดอกไม้ที่เอาไว้ใช้เลื่อนขั้นตัวละครหนึ่งกวงนะครับ จำไม่ได้ อ๋อ ยันเฟยกับการน้ำชา วันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด สองพันยี่สิบ เป็นวันที่พิธีส่งเซียนของหลี่เย่สิ้นสุดลง หลังจากนั้นคุณก็ได้รับของขวัญชิ้นหนึ่งมาจากมาดามปิง นั่นก็คือไซนีทีพอตนั่นเอง เข้าไปเลย วันที่ ยี่สิบเก้า เดือนสี่ เป็นวันที่คุณได้พบกับทับบี้ และได้มีโลกใบน้อยๆเป็นของตัวเอง ในอาณาจักรแห่งนี้คุณได้สร้างเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมด หกร้อยแปดสิบสี่ ชิ้น และระดับความน่าเชื่อถือของแท็บปี้ถึงเลเวลสิบ ก่อนการจัดเตรียมลงละครนั้น มีนักเดินทางเข้ามาเยี่ยมชมอาณาจักรของคุณแล้ว สิบห้า คน นักเดินทางคนแรกที่เข้ามาเยี่ยมชมก็คือแอบแซบ <laughs> คุณแอบแซบถ้าดูอยู่นะ ขอบคุณที่เข้ามาดูด้วยนะฮะ <laughs> ไปออกจากอาณาจักรก็คือตั้งแต่เกมเปิดผมก็เริ่มทำ YouTube มาเรื่อยๆนะครับ ก็คือจะได้เห็นความเติบโตไปพร้อมๆกันเลยนะฮะ จะถือว่าครบรอบหนึ่งปีด้วยกันไหมผมว่าก็ใช่นะ อย่างที่บอกไปนะครับว่าช่องผมกับเกมนี้เนี่ยมาพร้อมๆกันเลยนะฮะ ก็คือครบรอบหนึ่งปีของเกมนี้คล้ายๆกับการครบรอบหนึ่งปีของช่องผมเหมือนกันนะ สมบัติทองนี่ไง ก่อนการจัดเตรียมโรงละครนั้น คุณได้เปิดหีบสมบัติในพื้นที่อินทามะมากกว่า สี่ร้อยยี่สิบเก้า ครั้ง เห็นแล้วรู้สึกว่ามันเยอะมากเลยอะ เพราะว่าถ้าเทียบจริงๆแล้วอะเราเพิ่งได้เล่น patch สองจุดศูนย์ มาไม่นานมานี้เองนะ ว่าตอนนี้มันเพิ่ง patch สองจุดหนึ่ง ถูกปะ ผมเปิดไปทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบเก้า ครั้งแล้วอะ <laughs> ก่อนการจัดเตรียมโรงละครนั้น คุณได้เพิ่มเลเวลของพรแห่งซากุระจนถึง สามสิบ <laughs> อันนี้คือสุดแล้วนะ <laughs> โถ่เอ้ย ผมจัดเต็มไปแล้วอะ เฮ้ย ดารุมะดิ้นได้ เฮ้ย ซาโย ในวันที่ ยี่สิบสอง เดือนเจ็ด สองพันยี่สิบเอ็ด คุณและโยมิยะได้เข้าร่วมกันชมดอกไม้ไฟที่งดงามอย่างเพลิดเพลิน อุ้ยเมื่อกี้มีอะไรให้กดกดไม่ทัน อ้าว เราควรจะรีบกดตามฉากมากกว่าอ่านใช่ไหมเนี่ย สำนักพิมพ์ใหญ่ของอินาซึมะ คุณได้สะสมหนังสือไปแล้ว สิบเก้า เล่ม <laughs> น้อยจัง เมื่อกี้เป็นโคโคมีนะครับ อันนี้เป็นอายากะ ตัวที่ สิบเอ็ด เดือนเจ็ด คุณและ ทะอ่านไม่ทัน โธ่เอ๋ย ฮัลโหลมารุ โอ้ยโทมะ ถึงเวลแปดแล้วใช่ครับ ต้องถึงเวลสิบถึงจะแบบครบเต็มที่ ยังทำไม่ครบเลยอะ แล้วก็ไรเดนกับซาร่าครับผม สวัสดีครับ คุณได้รวบรวมอิเล็กโทรโกรัสหนึ่งร้อยสามสิบแปด อัน พยายามต่อไปนะ ว้าว พยายามต่อไปนะ อยู่ไหนบ้างเนี่ย ตลอดเส้นทางนี้คุณได้คืนความสงบให้มอนสเตอร์จากภัยพิบัติของมังกร ได้เป็นสักขีพยานในพิธีส่งเซียนของหลี่เย่ และได้รับฟังความปรารถนาของเหล่าผู้คนในอินาซึมะ สถานีต่อไปคุณจะไปไหนและได้เจอกับใครบ้างนะ นั่นสิ ออกกันทาง ไปไหนวะ อ่านไม่ทันครับ มีเพื่อนสามสิบสองคนครับร่วมทีมคุณ เออ มันดีนะแต่ช้ากว่านี้ก็ได้ไหม ทำให้ใครอ่านวะเนี่ย จุดไม่ได้ด้วย บ้าจริง ว้าว สี่สิบไพโมเจม สุดยอด สลามนะ สิบเปอร์เซ็นต์ ของนักเดินทางที่กำจัดสลามได้จำนวนมากที่สุดในเอเชีย ผมคือ top สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรคือ top สิบเปอร์เซ็นต์ วะ <laughs> รวมกันใช้โมราสะสมมากกว่า หนึ่งร้อย ล้าน <laughs> เทหมดหน้าตัก ยามว่างในการน้ำชา ระดับความน่าเชื่อถือทีพอร์ตสปิริตถึงเลเวลสิบ ขอฝากตัวด้วยนะจำนวนของนำบัตรที่ได้รับสะสมถึง ยี่สิบห้า ชิ้นขึ้นไป โอ้ย ได้เยอะมากครับ บอกเลย ด้วยการตลอดเส้นทางเรายังสะสมมากกว่า สามร้อย วันแง่ละ คือน้อยครั้งนะที่ผมจะไม่ได้เข้าเกมเนี้ย คืออย่างน้อยมันต้องเข้าสักแบบว่าสักที่นึงก็ยังดีนะครับ แต่ก็จะมีช่วงที่แบบหมดไฟกับเกมจริงๆอะ ไปช่วงเลยอะ คือแบบ สามสี่ วันไม่ได้เข้าเลยอะไรเงี้ย บทเพลงของนักเดินทาง มาเป็นนักเดินทางและร่วมออกเดินทางไปกับไพมอน วันแรกใช่ไหม ความทรงจำที่ท่วมท้น สำเร็จกิจกรรม hangout ในปัจจุบันและปลดล็อกตอนจบทั้งหมด ใช่ ผมเคลียร์หมดแล้ว ศัตรูโดยธรรมชาติของเอเชีย <laughs> ศัตรูโดยธรรมชาติ เราใช่ไหม คือศัตรูของเอเชียจำนวนมากที่สุดของเอเชีย สิบเปอร์เซ็นต์ ไว้เฮ้ย นักสำรวจดินแดนก้าวไปทั่วทุกพื้นที่ ปลดล็อกจุด teleport และ dungeon ทั้งหมดในปัจจุบัน ใช่ พลิกผันมากมายในระหว่างการเดินทาง คุณได้พบสาเหตุแปลกๆของการหมดสติมากมาย <laughs> ตกน้ำตาย เปิดหีบสมบัติมากกว่า หนึ่งพัน ครั้ง อยู่มากจริง สิบเปอร์เซ็นต์ นักเดินทางที่ล่านกพิราบได้จำนวนมากที่สุดในเอเชีย <laughs> คือควรดีใจใช่ปะ อันนี้คืออะไรอ่ะ โออาบิท สิบสอง ห้องสาม ผ่านไม่ได้นะครับ เก็บดาวไม่ครบ รวบรวมหนังสือทั้งหมด หาหนังสือไม่ครบนะฮะ อันนี้ผมก็หาสูตรอาหารไม่ครบเหมือนกัน เฮ้ย เหลือแค่สามอย่างเองนะ บันทึกและแชร์ ไม่เป็น ไม่แชร์ได้ไหมอะ อันนี้เป็นเข้ามาในตัวเกมนะครับ จากนั้นก็ไปที่กิจกรรมนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของกิจกรรมล็อกอินสะสมนะฮะ เจ็ดวันที่ทุกคนต่างเฝ้ารอคอยนะครับ วันนี้วันแรกนะครับผมก็จะเป็นล็อกอินสะสมนะฮะ เส้นทางเมคาและดวงดาวนะครับ จะได้เป็น Intertwin Fate หนึ่งชิ้นนะครับผมรับไปเลย เรียบร้อย พรุ่งนี้เป็นโมรานะฮะ สุดยอดไปเลยเอาล่ะขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับผม หากที่ชอบก็ฝากกันกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องนี้ แล้วก็ฝากไปกดติดตามเพจใน Facebook ด้วยนะครับ ไว้สำหรับติดตามข่าวสาร แล้วก็พูดคุยกันนั่นเองนะฮะ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สุขสันต์วันครบรอบ หนึ่ง ปีของเกม Genshin Impact นะครับ ขอให้ทุกคนไม่เกลือครับผม